สำนักงานอัยการสูงสุด ตระหนักว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจและกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อสำนักงานอัยการสูงสุดอย่างยิ่ง ท่านจึงมีคำสั่งลงนามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ย้ายอัยการบอใบไม้นะครับเข้ามาส่วนกลาง
นะครับเราเห็นว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจเนี่ย เพื่อจะต้องรวบรัดตัดตอนให้ เกิดความรวดเร็วในการทำบริหารจัดการเรื่องนี้นะครับก็จึงทำให้เป็นที่มาของการที่เราจะต้อง เอ่อนำหนังสือดังกล่าวเนี่ย มายื่นตรงให้กับทางท่าน อัยการ ทันทีนะครับก็เลยเป็นที่มาของการมายื่นเรื่องในครั้งนี้ครับก็อยากให้ทางท่านอัยการให้ความเป็นธรรม กับทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาหรือไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปก็ตามที่ ถูก ดำเนินคดี ดังกล่าวนะครับแล้วก็จะมีแนวทางในการบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรกรอบเวลาในการทำงานเรื่องนี้ ควรจะใช้เวลามากน้อยอย่างไร ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่คิดว่า สังคมก็ยังให้ความสนใจ หรือแม้กระทั่งตัวผู้ร้องทุกข์เองก็คงจะอยากให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับที่กรุณานำหนังสือมายื่นเพื่อให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดเราได้ทำการตรวจสอบในเรื่องราวที่ท่านได้นำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและกับพี่น้องสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจนำเสนอข่าวอย่างต่อต่อเนื่อง เอ่อในส่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดผมขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนโดยลำดับ ดังต่อไปนี้นะครับ เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นที่มีการ ปล่อยคลิปของนายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งนาโนดเนี่ย ได้เกิดขึ้นเมื่อห้วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อปรากฏที่คลิปออกมามีการพาดพิงถึงพนักงานอัยการ ทางท่านอัยการสูงสุดนะครับ ท่านอำนาจเกตเจริญลักษณ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจสืบเนื่องจากเพราะเรื่องนี้นะครับมันเคยปรากฏแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสักสามสัปดาห์ก่อนหน้าที่มีบัตรสนเท่ไปวางอยู่ที่สำนักงานอัยการศาลแขวง จังหวัดสงขลา มีการกล่าวพาดพิงถึงอัยการบอใบไม้กับอัยการอีกท่านหนึ่ง เมื่อมีการกล่าวถึงพนักงานอัยการในเรื่องราวที่มีผลกระทบต่อองค์กรอัยการ ท่านอัยการสูงสุดได้มีข้อสั่งการไปที่อธิบดีอัยการภาคเก้า ก็คือท่านศิริศักดิ์โภจนสิทธิ์เพื่อให้ตรวจสอบว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น ภายหลังจากได้รับข้อสั่งการจากท่านอัยการสูงสุดท่านอธิบดีศิริศักดิ์ท่านได้ทำการตรวจสอบโดยเร่งด่วนและตอบกลับมา ในสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกนะครับ ในส่วนอัยการที่ถูกพาดพิงคือเป็นท่านเป็นอัยการจังหวัด แขวงคดีแขวงสงขลาคือท่านเลอศักดิ์ดุกสุขแก้ว ผลการตรวจสอบปรากฏว่าท่านไม่เกี่ยวข้องใดๆเป็นการยื่นหนังสือโดย ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เชื่อว่าเป็นมือที่สามและผู้ไม่ประสงค์ดีเพราะหลังจากนั้นนายแป้งก็ออกคลิปที่สองมายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำหนังสือฉบับนี้และเขาก็ไม่ได้รู้จักอัยการ เลอศักดิ์อย่างที่ท่านอธิบดีการภาคเก้าตรวจสอบก็สอดคล้องต้องกันนี่ประเด็นนี้ก็ทางโฆษกเราได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อความกระจ่างและเพื่อความเป็นธรรมให้กับทางท่านอัยการเลอศักดิ์ไปแล้ว ประเด็นที่สองคืออัยการบอใบไม้ จากการตรวจสอบปรากฏว่ามีปรากฏชื่อเป็นผู้ต้องหาในสำนวนคดีอาญาเรื่องหนึ่งของจังหวัดพัทลุงจริง โดยเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนวนเข้ามาสู่กระบวนการพิจารณาของพนักงานอัยการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พนักงานอัยการมีการสั่งคดีโดยลำดับจนกระทั่งมาถึงท่านอธิบดีภาคเก้าในขณะนั้นในฐานะเป็นคดีที่มีถือเป็นคดีสำคัญและมีการไม่ฟ้องผู้ต้องหาบางคน ผลจากการสั่งสำนวนของอธิบดีภาคเก้าในขณะนั้นปีหกสาม ก็มีการสั่งฟ้องสองคนก็คือมีนายแป้งนาโหนดด้วยอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็สั่งไม่ฟ้องอีกห้าคน ผลการสั่งไม่ฟ้องห้าคนตามกระบวนการกฎหมายเนี่ยจะต้องส่งไปที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เมื่อท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าตรวจสำนวนวิเคราะห์สำนวนแล้วเห็นพ้องต้องกันกับการสั่งของท่านอธิบดี ภาคเก้า คดีก็เสร็จเด็ดขาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฉพาะส่วนคดีนี้เนี่ยเป็นอย่างที่ผมนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนมาโดยลำดับถามว่า เมื่อมันมีเรื่อง กระทบในคลิปถึงอัยการบอใบไม้เนี่ย ทางท่านอัยการสูงสุดมีข้อสั่งการอย่างไรต่อตั้งแต่สามสัปดาห์ที่แล้วนะครับท่านมีข้อสั่งการให้อธิบดีวิชาการ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการวิเคราะห์สำนวนเนี่ย ได้ประสานกับท่านอธิบดีอัยการภาคเก้าเพื่อเรียกสำนวนจากจังหวัดพัทลุง มาที่สงขลาเพื่อให้ทางท่านอธิบดีวิชาการและผู้บริหารที่ภาคเก้าวิเคราะห์เบื้องต้น เหตุผลที่มันช้าไปห้วงเวลาทิ้งไปสองอาทิตย์เนี่ยนะครับ ช้าไปเพราะทางภาคเก้าต้องรวบรวมพยานหลักฐานและวิเคราะห์ด้วย จากนั้นพอมีคลิปออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ผมได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปโดยลำดับว่าทางผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ประสานงานกันทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ จนกระทั่งวันจันทร์ที่แล้วสำนวนก็ถูกส่งเข้ามาส่วนกลาง และถึงที่ส่วนกลางเมื่อวันอังคารเมื่อสองวันสามวันที่แล้ว ขณะนี้ เรียนพี่น้องในประเด็นนี้อย่างนี้นะครับประการที่หนึ่ง สำนวนส่งมาอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบโดยสำนักงานวิชาการ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงที่จะต้องตรวจว่าการสั่งฟ้องก็ดีหรือการสั่งไม่ฟ้องก็ดี เป็นไปตามพยานหลักฐานข้อจริงถ้อยคำสำนวนและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบ ถามว่าท่านอัยการสุดได้ดำเนินการอย่างไรต่อไปอีกสำนักงานอัยการสุด ตระหนักว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ และกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อสำนักงานอัยการสุดอย่างยิ่ง ท่านจึงมีคำสั่งลงนามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ย้ายอัยการบอใบไม้นะครับเข้ามาส่วนกลางนะครับคำสั่งเนี่ยย้ายออกมาก่อน คำสั่งย้ายนายบอัยการบอใบไม้จากสำนักงานอัยการจังหวัดสงขลานะครับ คือนายพงษ์พิพัฒน์เกิดเทพเนี่ย ย้ายเข้ามาไม่ได้หมายความว่านายพงษ์พิพัฒน์กระทำผิด ตามคลิปของ นายแป้งนาโนด แต่ย้ายเข้ามาเพราะให้กระบวนการตรวจสอบของสำนักงานวิชาการและหน่วยงานที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย เป็นไปโดยโปร่งใสและสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนเพราะปัจจุบันถึงแม้ว่าอัยการบอยใบไม้อัยการบอยเนี่ยย้ายจากพัทลุงมาอยู่ที่สงขลา แต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับงานคดี ดังนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจและเพื่อให้ สังคมมั่นใจในกระบวนการทำงานของสำนักงานอัยการสูงสุดท่านอัยการสูงสุดจึงลงนามย้ายนาย พงษ์พิพัฒน์เกิดเทพหรืออัยการบอยมาประจำที่สำนักงานค้ามนุษย์ที่อาคารหลังนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับจริงๆแล้วคือตั้งเรื่องตั้งแต่สำนวนได้รับมาเริ่มเริ่มวิเคราะห์กันแล้วแต่กระบวนการที่จะต้องคัดกรองกว่าจะมีคำสั่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของราชการนี่คือส่วนส่วนแรกที่จะอยากจะนำเรียนว่าดังนั้นผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ ในส่วนของการดำเนินการตรวจสอบสำนักงานอัยการสูงสุดกำลังดำเนินการไม่ได้นิ่งนอนใจและทำก่อนที่คลิปจะออกด้วยนะครับประการที่สอง ประการที่สอง ท่านอัยการสุดได้ย้ายอัยการบอยเนี่ยออกจากพื้นที่มาก่อนเพราะงานเดิมที่ทำอยู่ยังเป็นงานเกี่ยวข้องกับงานคดีนะครับทั้งนี้ก็เพื่อความโปร่งใสเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน แต่ย้ำว่า อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบไม่การย้ายท่านอัยการบอยใบไม้ไม่ได้หมายว่าท่านมีความผิดแล้วไม่ใช่เพราะจะต้องไม่ลืมว่ากระบวนการสั่งสำนวนเนี่ยท่านอธิบดีภาคเก้าในปีหกสามสั่งไม่ฟ้อง การสั่งไม่ฟ้องนั้นคือเป็นการสั่งอยู่บนพื้นฐานของสำนวนที่พนักงานสอบสวนส่งมาให้ท่าน และท่านก็ตรวจสอบ ตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่ก้าวล่วงว่าการสั่งของท่านเป็นประการใด แต่ให้ความมั่นใจกับพี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารไปยังประชาชนได้ว่าการสั่งของท่านอธิบดีภาคเก้าในขณะนั้น ท่านเป็นคนที่ดูละเอียด ถึงขนาดว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาเสนอมาเป็นขั้นสั่งไม่ฟ้องทั้งหมด แต่ท่านมองว่าแม้จะสั่งไม่ฟ้องทั้งหมดแต่กระบวนการพยานหลักฐาน มันไม่ใช่ เพราะอย่างน้อยก็คือมันมีจุดเชื่อมโยงและท่านก็กลับคำสั่งเป็นคนสั่งฟ้องนายแป้งนาโนดหรือนายชวลิตทองด้วงเอง นะครับอันนี้รายละเอียดสำนวนเป็นอย่างไรรอผลการตรวจสอบผมคงไม่สามารถลงรายละเอียดได้มากกว่านั้นนั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองท่านอธิบดีนะครับคนที่สั่งเนี่ยนะครับคดีนี้เนี่ยณขณะเกิดเหตุท่านเป็นอธิบดี คดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า มันมีสำนวนที่กล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ไปจับกุมนายแป้งเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดนายรวมทั้งราษฎรอีกหนึ่งนายนะครับ ตำรวจที่ถูกกล่าวหาที่ไปจับกุมนายแป้ง ก็จะประกอบไปด้วยพันตำรวจตรีฤทธิไกรเหมธานนท์ร้อยตำรวจเอกอภิชาติสกุลกิจร้อยตำรวจเอกวิทยาอำนวยดาบตำรวจธนนทรกิจถาวรดาบตำรวจนิวัฒน์เพชรรัตน์สิบตำรวจตรีอานัทแดงหนำร้อยตำรวจเอกสุรินทร์ไกรสิทธิ์และนายอัมพรนวลศรี คนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไปจับกุมนายแป้งนาโนด และมีการกล่าวหานะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ สำนวนนี้นะครับในขณะท่านอธิบดีกำกับดูแลอยู่ท่านก็สั่งฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะครับทุกข้อกล่าวหาประมาณสิบข้อกล่าวหานะครับยกเว้นนะครับ ฟ้องผู้ต้องหาที่สองคนเดียวเพิ่มเติมในเรื่องข้อหาลักทรัพย์ ข้อหาที่มีกล่าวหาก็มีตั้งแต่เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือ หามาให้ซึ่งทรัพย์สินแก่ตนเอง เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดโดยทุจริตร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและร่างกายและร่วมกันทำผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเพื่อเรียกค่าไถ่ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ ร่วมกันมีพืชกระท่อมและร่วมกันกรรโชกทรัพย์โดยผู้ต้องหาที่แปดเป็นราษฎรก็ไปสนับสนุนเจ้าพนักงาน ข้อหาเหล่านี้มีการสั่งฟ้อง มีการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหา ทั้งหมด เจ็ดคนยกเว้นผู้ต้องหาที่สองที่ผมนำเรียนในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ทำให้สำนวนคดีดังกล่าวมันเนิ่นช้าเพราะมันจะต้องส่งไปที่สำนักงานที่ตำรวจภูธรภาคเก้าเพื่อพิจารณาความเห็นและท่านแย้งก็มาส่วนกลาง สุดท้ายสำนวนคดีนี้ท่านอัยการสูงสุดนะครับมีการสั่งโดยท่านอัยการสูงสุดนะครับเห็นพ้องไม่ฟ้องในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดยกเว้นผู้ต้องหาที่สองส่วนข้อหาอื่นทั้งหมด ท่านฟ้องทั้งหมดและสำนวนนี้ก็ถูกกลับไปตั้งแต่เดือนกันยายนก่อนที่จะมีเรื่องแป้งออกมาอีกนะครับ ขณะนี้รอที่สำนักงานปราบปรามทุจริต สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้าเนี่ยนะครับรอ ให้ผู้ต้องหามาพบเพื่อจะฟ้องในวันที่ยี่สิบสองธันวา จะเห็นว่ากระบวนการทำงานของสำนักงานการสูงสุด มีหลักมีเกณฑ์รวมทั้งเมื่อเรื่องสังคมสงสัยเราก็มีการตรวจสอบมีกระบวนการทำงานอย่างที่ผมนำเรียน และผมก็จะขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมในตอนท้ายนะครับ เรียนเพิ่มเติมตอนท้ายว่า สำนวน ที่มีการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ในห้าคนที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปเนี่ย เรียนว่าแม้ขณะนี้ผลการตรวจสอบอยู่ระหว่างดำเนินการแต่การสั่งสำนวนของพนักงานอัยการโดยเฉพาะคดีนี้สั่งโดยผู้บริหารระดับสูง ของภาคเก้าคือท่านอธิบดีภาค แล้วก็เป็นการสั่งฟ้องนายแป้งในขณะที่ระดับผู้ใต้บัญชาท่านเห็นควรสั่งฟ้องแต่ท่านก็แย้งโดยท่านเชื่อในพยานหลักฐานที่ท่านทำในส่วนที่สั่งไม่ฟ้องผมขออนุญาตเรียนข้อกฎหมายเพิ่มเติมให้กับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนด้วยว่าการสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ ไม่ว่าจะเป็นสำนวนคดีใดก็ตาม จะต่างกับการตัดสินคดีของท่านผู้พิพากษา ถ้าท่านผู้พิพากษาตัดสินคดีเสร็จเด็ดขาดเรื่องนั้นเอามาฟ้องอีกไม่ได้เป็นฟ้องซ้ำ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสามสิบเก้า แต่ถ้าการพิจารณาสำนวนของพนักงานอัยการเนี่ย ถ้าอัยการเห็นว่าพยานหลักฐานพอฟ้องคำว่าพอฟ้องคือฟ้องแล้วเนี่ยมีพยานจะไปสืบพิสูจน์ให้ศาลลงโทษได้ก็จะฟ้อง แต่ถ้าอัยการเห็นว่าพยานหลักฐานไม่พอฟ้อง อัยการจะใช้ดุลพินิจในการ สั่งไม่ฟ้อง เพราะถ้าหากฟ้องไปทั้งที่พยานหลักฐานไม่พอก็เท่ากับส่งสำนวนที่ไม่สมบูรณ์พยานไม่พอไปให้ศาลยกและจะเป็นฟ้องซ้ำฟ้องอีกไม่ได้ ดังนั้น ข้อที่จริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้รวมที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนำมายื่นวันนี้หรือพี่น้องสื่อมวลชนได้นำเสนอไปแล้วอย่างหลากหลายมุมมองเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สำนักงานอัยการสูงสุดจะต้องพิจารณาและรับฟัง สิ่งที่ปรากฏขึ้นภายหลังดังกล่าวเนี่ย ถ้าปรากฏว่ามีพยานหลักฐานใหม่นะครับ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ด ย้ำว่าหนึ่งสี่เจ็ดนะครับมีสื่อบางสำนักเนี่ยไปเสนอว่าเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้ท่านโฆษกเข้าใจกฎหมายผิดไม่ใช่นะครับเวลาหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยหลายท่านอาจจะไปพิมพ์เป็นหนึ่งสี่เอ็ด หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ บัญญัติไว้ชัดเจนว่า คดีที่พนักงานอัยการสอบคดีที่เนี่ยคดีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องแล้วห้ามสอบสวนอีก คือจะสอบสวนดำเนินคดีใหม่เนี่ยไม่ได้ เว้นแต่จะมีพยานหลักฐานใหม่เพียงพอที่จะนำสืบพิสูจน์ให้ศาลลงโทษผู้ถูกกล่าวหาได้ ดังนั้นคดีนี้จะกลับไปถึงขั้นสั่งให้พนักงานสอบสวนเริ่มต้นสอบสวนใหม่หรือไม่ประการใดก็ต้องรอฟังผลการตรวจสอบของ สำนักงานวิชาการ นี่คือคำชี้แจงในฝั่งของสำนักงานอัยการสูงสุดเรียนย้ำว่าขอให้สำนักงานขอให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนมั่นใจในการทำงานของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยเฉพาะคดีนี้เนี่ยนะครับ ต้องไม่ลืมว่าคลิปที่ออกมาโดยนายแป้งนาโหนดหรือชวลิตเนี่ยเป็นการคลิปที่ออกโดยนายชวลิตซึ่ง เป็นผู้ที่อัยการฟ้อง เป็นผู้ที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกและเป็นผู้ที่หลบหนีจากการคุมขังหรือสถานพยาบาลของทางราชการ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ากรณีถึงจะเป็นอย่างที่ผมสรุปตอนท้ายทั้งหมดทั้งมวลเมื่อมีข้อเท็จจริงใหม่ปรากฏก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่สำนักงานอัยการสูงสุดจะต้องพิจารณาเพื่อให้เกิดการอำนวยความยุติธรรมอย่างเป็นธรรมที่สุด และให้พี่น้องประชาชนและสังคมเชื่อมั่นการทำงานของสำนักงานอัยการมากที่สุด